กับผม ในฐานะประธานคณะกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระราม 2พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด นายอำเภอหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารและสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่นตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นอย่างสูงที่กรุณาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรวมใจปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระราม 2เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหา 2555 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบในวันนี้ เนื่องในโอกาสมหามงคลทั้งสองวาระอันสำคัญยิ่งตามที่ได้กล่าวรายงานนับเป็นวันมหามงคลพิเศษยิ่งที่ปวงประชาชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะหน่วยงานองค์การและประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร คณะกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระราม 2จึงได้มีมติเห็นชอบให้มีการจัดงานเฉลิมพระเกียรติขึ้นด้วยการจัดกิจกรรมปรับปรุงถนนภูมิทัศน์ ทำความสะอาดเก็บขยะตัดหญ้าปลูกต้นไม้บริเวณริมฝั่งถนนและเกาะกลางตลอดระยะทางของถนนพระราม 2และบริเวณอื่นๆในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดถนนพระราม 2จำนวน 12 แห่ง รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานแขวงการทางสมุทรสาคร และทุกหน่วยงานและทุกองค์กรที่ร่วมเป็นคณะกรรมการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระราม 2โดยพร้อมเพรียงกันในโอกาสนี้